สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่กำลังอยู่ที่บ้านเรานะคะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวด้วย มีนางแบบมีนางแบบ ก็เพื่อนๆที่สนใจนะคะมาถ่ายรูปสวนดอกไม้ของเรานะคะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ ดอกไม้สีสวยๆบานสะพรั่งยามสายนะคะ ถ้าสมมุติว่าสนใจมาดูดอกไม้สีสวยๆนะคะ ก็แนะนำให้มาช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือประมาณ 9 โมงถึง 11 โมงเช้าของทุกวันนะคะ ถ้าช่วงบ่ายเนี่ยแดดมันร้อนค่ะ แดดร้อนมากแล้วดอกไม้ก็จะเหี่ยวด้วยไม่ค่อยสวย นะคะ แบบนี้เลย ก็โทรสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่เลย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย